ปืนปืนที่หน้ารถปืน เอ็ม สิบหกไปนะ ปืน เอ็ม สิบหกดิ
ว่าย ฝันเมื่อคืนนี่มันบ่เสีย
แม่ล่าสุดเออตอนนี้ผมพอได้ยอดปืนไอ้วัดบอกมอนลบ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 เนี่ยวันยอดปืนเอ็ม สิบหกไม่ไอ้ด้วยแบบ ผมยิงปาดปันเล่มโบแบบตึ๊ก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 ป้าป้าเขาเอกลังเลยครับ
อืม <laughs> คือคือฝันเมื่อคืนนี่ว่าไปอันกับอัน แม่หอมหวนเนาะ
เขาจะไปทางไหนยามวันนั่งเยอะคางผมขับเป็นผู้ขับรถ
โอ้ ครับ
บัดนี้ บัดนี้พี่โจรว่าปล้นบัดนี้ผมโดดลงแล้วเขายิงใส่ของผมก่อนเนาะจะเป็นรถคันไหนอ่ะนะ
ครับผม
บัดนี้ผมเลยลงไปรบยึดหลังเลยเดี๋ยวบอกผมหัวหน้ารบลงเอาเอาปืนเอ็มที่ของไม่อายด้วยรถที่หน้ารถเอ็มสิบหกกูดิ
เอ็มสิบหกเจ้
แมน
วาย
ผมเลยโยนปืนยาวมาผมก็รั่วใส่ตายสองเขา
<laughs>
เรียกแพ้กดล้อปั่นครึ่งวันจุดสามแปดก็ออกสามแปดนี่
โอ้บาทเอ็มสิบหกเลย
เอ็มสิบหกครับ
อ้าว มันสิกลับหัวบ่
บอกผมยอดปืนไม่อายด้วยหรอกยิ่งผมยิ่งรอดตารางปักตึงยิงรอดตารางรถแหม
ครับผม
รอดแต่รถอ่ะ
ครับ
เขาได้ตายมันก็ได้เลยนี่ผมพอดียิงมาบาทเนี่ยครับเรา
<laughs>
อะไรวะที่ซื้อไว้มึงนะมาหาเฮงลองซื้อเบิ้งสิบหกกันไปเด้อเพราะว่า
โอ้
มันปันล่าสุดเนี่ยครับ
โอ้ล่าสุดเนาะ
เอ่อบอกเอฟซีนำเนี่ยครับเขาจะได้นำ
อืม ครับครับครับโอ้มี ส่วนส่วนมากเสียคือว่าสิเป็นสิบหกนี่แมันบ่
แม่นสิบหกตัวเดียวเลยเพราะว่ามันเพิ่มเติมมาอีกตัวเก้าผมซื้อไปแล้วครับตัวเก้า
อ่า ตัวเก่า เอ่อศูนย์
เออไปหาซื้อลอตเตอรี่อยู่เดี๋ยวเขาออกไปหาซื้อลอตเตอรี่สิบหกอยู่เดี๋ยวว่ามันคักเลย
โอ้
ว่ามันเออว่ามันยิ่งปืนปั่นเออปั่นทางฝรั่งพระเอกฝรั่งนั่นแหม
โอ้
ว้าเขาปั่นเริ่มโบ้เลยเนาะบาทเลยครับ
ว่ามันละ <laughs> รั่วเอารั่วเอาเตี้ย
เออรั่วเอาป่านนี้เป็นต้นแบกนะเป็นผู้ละร้อยนะ
อืม โอ้
เฮ้ยไปหาเฮ้ยไปหาซื้อลอตเตอรี่ยังไม่ให้ดังดังเลยมันดังได้สิบห้าหาว่าล่ะ
ย แมนแมนสิบหาดังครับ สิบหา
ครับแต่เลขผมดับเด้อเลขหาบ่มีครับเขาจะโทรมาบอกว่ามีหาครับ
หาบ่มาเตี้ย
มาบ้ามาครับหาครับสามดับเลย
ไหวคือว่าสันเนาะบาด
จางมาเขาจะโทรมาจะได้อ่านพ่อคนอื่นว่าเขาจะว่า เมื่อคืนเนี่ยเขาจะโทรมาหาครับสามดับเด้อเพราะต้องตัดออกเลยซื้อมีหามีสาม
<laughs> ว่าคือว่าสันเนาะบาด
เขาบอกว่าดิ
<laughs> โอ้
แต่ผมเลยผมเลย เรื่องปันได้ดีละ
อืม
ว่าเดี๋ยวเผาศพเขาอธิษฐานนะให้ปันดีๆเด้อหันดอก
เออ
ว่าเป็นเผาศพจะทำวัดธรรมเสนาน้ำเพลินทำบุญน้ำเพลิน
เออ เลยอธิษฐานเอาเตี้ย
รถตามมะพร้าวเพื่อนไม่ได้ว่าไปปันเจ๊เอ้ยผมปันดีๆเด้อหันดอก
เออ
มาเรียนเอ็มสิบหกมาเขาบอกเลขว่าเหรอป่ะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ยเอาลองเบิ่งก็เสีย
เออไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็เนาะ
ครับผม
เออเออบอกเอฟ
เอา
ซี เลยมาหาเฮงกันครับจะโทรมาถามโอเคครับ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 
ครับผมครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับเสีย
ครับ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 
สวัสดีครับ สำนักใดนะมารับชมรับฟังนำกันครับผม เอา มารับชมรับฟังนำกันได้ครับเด้อ สำหรับแนวทางนะครับเนาะ
โค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม
เออแอดมินสรุปให้ฟังสำนักใดมาตัวใดแน่
จ้าเดี๋ยวเด้อกำลัง
เพื่อที่ได้อ่า อันนั้นนะครับเนาะ
มาถ่าย YouTube อยู่
เอาไผเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เนาะครับเป็นกำลังแรงใจแบ่งปันหมู่พวกเพื่อนฝูง นะครับเนาะเอาไปฟัง แม่ครู่ของหวนเพิ่น เพิ่นมีเรื่องเล่าครับผม โค้งสุดท้ายเพิ่นว่า เพิ่นสิมีเรื่องเล่าเรื่องหยังเอา
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เอาหวัดดีเด้อมื้อนี้ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนมื้อนี้
ครับผมว้าว
เอฟซี สู่ผู้สู่คนให้ได้เด้อให้ได้ร่วม
ค่ะบรรยากาศวันที่
<laughs> ครับผม
ทำบุญนำกันเด้อสาธุ
อ่าสาธุค่ะ
เพราะว่ามื้อคืนมื้อคืนนี่ก็มานั่ง
วัน ครับผม
นั่งสมาธินั่งสวดมนต์อยู่นี่ล่ะบัดนี้ก็ เป็นเวลาประมาณนั่งอยู่ประมาณสามชั่วโมง
โอ้
บัดนี้นั่ง
โอ้อยู่เท่านี้สามชั่วโมงเลยบ่ค่ะ
นั่งแล้วก็มา สวดพระไตรปิฎกแล้วก็สวดอันอิติปิโสร้อยแปดบัดนี้ก็นั่งสมาธิขอพรนำปู่ล่ะ
ค่ะ
จังไดโดนไปหนักโตตึงบาดนึงหนักแข็งมัดแข็งจนติ่งบ่ได้เอ้า
อืม นั่งดีๆนี่
แม่นเป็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 นจังไดเนาะบาดเนี่ยแต่ว่ามือก็บ่กระดุกกระดิกเด้ แต่ว่าบ่ติ่งหั้นนะเป็นบ่ติ่งเป็นเป็นคือจังมี
อืม
แข็งบ่
ก้อนหินแม่น
คือจังหนักเลยเตี้ย
ท่วงก็เลยจิตอธิษฐานนะปู่เอ้ยคัน คันมีบุญบารมีอีหลีขอเพิ่มผ้าบุญบารมีปู่ชีวขาวหั่นล่ะก็เลยว่าจังซี่ก็ขอให้ลูกหลานได้เพิ่นไปซอยสร้างวัดป่าโนนจำปานำแล้วก็สิจัด งานจัดการให้ปู่นำคือปู่อยากได้อันกองยาวเนาะอยู่เนี่ย
ค่ะ
โอ้อยู่อยู่นี่
นั่นล่ะก็เลยว่า บัดนี้ได้ขอเสียงว่าซั่นว่าเลขปู่สิเข้าบ่เราเลยว่าเลขสิเข้าอยู่เด้ วัดป่าโนนจำปานะเพิ่นไปปล่อยนะ
อืม
อืม
แต่ว่ามันเป็นตัวใดล่ะปู่ที่แน่ๆว่าซั่นเพราะว่าแม่ครูก็มักหาสามเนาะก็
ค่ะ
ครับ
เลยซื้อหาสามสามหาไว้หลายอยู่
อืมโอ้เด็กดัง
บัดนี้เลยมาเสี่ยง แล้วคือว่าเป็นกำกวมนี่ล่ะ
เออ
ปูปูบ่ค่ะแม่
บัดนี้ล่ะ แม่นบัดนี้เอาไปมาแล้วเลยว่าเจ็ดหาแล้วว่า
เอ้า
เจ็ดหาแม่นอีหลีติปูว่าซั่นอันนี้อันนี้คือคือนั่นเนาะหันมันปูบ่ตัว
ตัวเดียว
ก็เลยว่าเจ็ดหาว่าซั่นแม่นอีหลีติปูว่าซั่นถึงกับของมาหาสามเนาะก็เลยเขียนจังซี่ล่ะเทียบเนี่ย
อืม ครับผม
อืม
เขียนเจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าสามสามห้าจังซี่
อืม
เขียนจังซี่ไว้แม่นบ่
ค่ะ
อืม
เขียนไว้แล้วก็เลยอธิษฐานบัดนี้เอาคันแม่นคือปูว่าเจ็ดหาหาเจ็ดอีหลีขอให้ผู้ขาจับเสียงไทายได้เด้อเลยว่าจังซี่ก็เลยเฮ็ดซับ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 ก็รับตาละ
ค่ะ
นั่งอธิษฐานพอดีจับคุณว่าคันแม่นเจ็ดหาอีหลีให้ให้จับถือเด้อสมมุติแม่นบ่จับถือเจ็ดหาเจ็ดเด้อถ้าจับถือเจ็ดหาตัวนี้ ก็จับถือตัวนี้อีกบัดนี้รอบที่สองก็เฮ็ดอีกก็เรียกซับซับซับเอาแม่นอีหลีเด้อปู่คันแม่นอีหลีอย่าตัวลูกตัวหลานเด้อลูกหลานก็ยังอันเมิดหลายแล้วก็เรียกว่าสิก็ซับซับก็นั่งอธิษฐานโนบมือจังซี่ล่ะบัดนี้เพิ่นเพิ่นก็ดึงออกมาเอาออกมาอีกเจ็ดหายคือเก่า
อ่า
เอ้า
อืม
เอาบ่แม่นแม่นเลยติปู่ก็เลยว่าแต่ว่าเลยว่าคันแม่นอีหลีผู้ขาไปนอนแล้วให้ฝันว่าจะได้สิ่งได้ของแต่บ่ฝันน่ะบัด แต่มันบ่ฝันน่ะนะอันนี้ก็คือเสียงทายเบิ่งเนาะนี่แหละ
จับสอบได้ก็ได้แต่เจ็ดห้า
เจ็ดหาสองรอบ
อืม
จับเด็กเจ็ดหาสองรอบ ก็จังว่าก็เลยว่า ก็สิเป็นเลขปู่นี่ล่ะหันนั่นเนาะมันก็
อืม
มันก็ม
ไม่โอี้มันก็มีอยู่
เออห้าสามสองจังซี่แม่นบ่
อืม
ห้าสามสองแล้วก็ ห้าเจ็ดเออนั่นล่ะห้าห้าสองเออห้าสองสามห้าสองสามห้าเจ็ดเพิ่นให้
ห้าเจ็ด เออ เออ
กับสิบสามเพิ่นว่ามือหนังเนาะ
มือหนังครับ
ขั้นใดก็สิเอาหนังวันที่สิบสามคือปู่ว่านั่นล่ะ
โอ
จังว่ามันสิแม่นบ่เฮาก็เสี่ยงเบิ่งเนาะ
้
มือเสี่ยงโชคขอให้ ร่ำร่ำรวยๆสุขูสุคนได้กินได้ทานสุขูสุคนยังว่าโอ้ยก็อธิษฐานซอยหมดสุคนล่ะปู่เอ้ยให้ได้เด้องวดนี้จะได้ให้ได้เด้อ
อืม
ก็ อธิษฐานบัดนี้เจ้าของก็มาซื้อเลขห้าสามไว้หลายเนาะลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้หลายห้าสามสามห้านี่ล่ะกลับกลับคือเก่า ปู่เลยว่าเจ็ดห้า เจ็ดห้าว่าซั่นแล้วว่า
อืม
ยังบ่
เจ็ดห้า
อืมว่าเจ็ดห้า
ถ้าเพิ่นบอกว่านั่นเพิ่นบอกห้าเจ็ดเนาะ
เออแต่ว่าบอกบอกห้าเจ็ดเด้
เออ
แต่แต่ว่าเมื่อนี่ว่าเจ็ดห้าว่าซั่น
อืม อืม
แต่ว่าเขาก็กลับคือเก่าล่ะว่าซื้อเลขเนาะ
มันก็กลับอยู่แล้วล่ะเนาะบนล่างคือเก่าล่ะไผก็ได้
แม่นก็เลยว่าปู่เน้นๆให้ได้บ่อยากซื้อหลายตัวมันมันหมด
ค่ะ
เออ
หลายซื้อหลายมันหมดหลายได้ทุนแฮงน้อยก็เลยว่าจั่งซี้ เราเลยว่าเจ็ดห้าว่าซั่นเอาเจ็ดห้า
โอ้ คำเก่าคือเก่าเราเตี้ย
อืม ก็ว่าคือเก่ามื้อเช้าก็ว่าคือเก่าเพิ่นมา
อืม
แขกมาหาปู่แต่เช้ามื้อเช้านี่
โอ้มื้อเช้านี้
โอ้
เออมาเพิ่นก็บอกว่าเจ็ดห้าว่าซั่น
เนาะค่ะเนาะ
มาแต่เช้าแล้วติ
จ้ะเพิ่นมาแต่เช้ามาแต่เช้าเลยบ่ทันลูกออกมานี่เลยมาจัดดอกไม้จัดหยังจัดผลไม้ให้ปู่ ก็เรียกว่าอธิษฐานนั่นล่ะปู่เอ้ยอย่าให้ลูกหลาน ได้ไปซื้อทั่วทีทั่วแดนเด้อหันหันหันแม่นก็เน้นเน้นโลดก็เลยว่าจังซี่ใครอยู่เจ็ดห้าห้าเจ็ดเขาบ่กันดอกได้อยู่ดอกลอตเตอรี่ได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้บาทนี่เจ็ดห้าห้าเจ็ด
เออเนาะ โอ้ อื
บ่ทันได้ปานใดได้เจ็ดห้าห้าเจ็ดแต่ว่าก็ได้แต่งวดแรกๆได้สามใบว่าห้าเจ็ดน่ะ
ม โอ้
ได้สามใบแต่ว่าเจ็ดห้านี่บ่ทันกลับ <laughs> ได้ไปหารอเบิ่งลอตเตอรี่อยู่
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
จังว่าอืม
เน้นเน้นมื้อคืนนี้ก็ได้มื้อคืนก็เสี่ยงมึงแล้ว
อืม แต่ว่านางนาคน้อยโทรมาเนาะมื้อเช้านี่แกเดี๋ยวนี้แกบูปู่ให้ไปปฏิบัติจักเจ็ดมื้อให้บะให้
โอ้ค่ะ เอาเพิ่นเพิ่นบ่ได้อยู่แม่นบ่
บ่บ่ได้อยู่เพิ่นเพิ่นเออเพิ่นไปปฏิบัติอยู่วัดป่าบ้านเตาไหวัดบ้านเตาไหบ่วัดป่าเด้บ้านเตาไห
อ๋อ
อืม
ไปปฏิบัติปู่ว่าเสริมบารมีเจ้าของนำบุญเก่ามันหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วไปเสริมบารมีเจ้าของให้มันมีโชคมีลาภปู่เลยว่าให้ไปบวชชีพราหมณ์จักเจ็ดมื้อว่าซั่นว่า แกได้ไปบวชมื้อเช้าแกเลยโทรมาว่า ข้อยฝันแบบนี้ล่ะบาดนี้ซั่นจักสิแม่นบ่แม่นเด้อว่าซั่นอันนี้แก
อืม
อืม
แกเว้าให้
คือเพิ่น
อันแม่นาคแม่
ฟังเนาะ
ฝันเนาะความฝัน
นาคน้อย
จ้าพุ่นน่ะลอตเตอรี่กำลังมาบ่สิเอาเงินมาส่งติว่า
เพิ่น ฮะมีบ่ได้เตี้ย
<laughs> มีบ่น้อยเจ็ดห้าเจ็ด
จ้า
ไอ้เล่น
บัดนี้ไอ้นาคน้อยแล้วว่ากับแก่ห้องบอกตัวน้อยๆก็บอกได้เด้อว่าซั่นว่ากับแก่ว่าซั่น
ตรงนั้นกับแก่เปล่า
เอ้า เออรถห้องตัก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 บัดนี้รถว่า เอาขันหากับเอาขันหาขันหามากับอันเอาขันหามาสามขันว่าซั่นแล้วก็ขันหามาจักสามขันว่าซั่นว่าบัดนี้เรียกว่าไปว่างได้บ่เรียกบ่ครบว่าซั่นขันหาเลยทีมขันหามาเลยมีสองขันมีขันหาสองขันนั่นนะ
ศูนย์ห้าสอง
มันสิตีว่าตัวใดบาทนี่ว่าซั่นแกโทรมา
มื้อเช้านี่บ่นี่ค่ะ
มื้อเช้านี่คุยกันพอแต่แล้วเนี่ย เอาตัวได้บัดนี้ว่าซั่นว่าบ่แม่นไปบวชบ่เพิ่นสิให้โชคบ่น้อคือแม่นข่อยตั้งฝันว่าซั่นแกว่าอันก็บ่รู้คือกันเด้อว่าซั่นกับแก่แหมกับแก่น้อยแหมแต่งขันหามาสามขันว่าซั่นแต่งก็แต่งบ่ครบบัดนี้แต่งมาสองขันว่าซั่นหรือว่าแกว่านะ
ครับ อืม
มันก็ห้าสามห้าสองคือเก่าตัวแม่นบ่ก็เลขปู่คือเก่าห้าสามสอง แม่นบ่ซั่นห้าสามห้าสองก็เลขปู่ก็ห้าเจ็ดก็เลขปู่คือเก่าเจ็ดห้าห้าเจ็ดแม่นซุเนี่ย
อืม ครับผม อืม แม่นแม่นมันก็อยู่ใน ในนี้คือเก่าครับ
มันเลยอยู่ในโว่เวิ้งนี่ล่ะเฮาก็กลับเอากลับหกประตู
ครับผม
แต่ว่าว่าเพิ่นความแน่นอนก็จักมันสิเป็นไปจังไดเนาะแนวของเสียงโศกเสียงดวงคือว่าล่ะเฮาก็อยากให้ได้สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ
อืม อืม
ก็ลองเบิ่งอันนี้ความฝันของนางนาคน้อย
ครับผม
เพิ่นไปปฏิบัติแล้วว่าเพิ่นสิให้โชคบ่อันนั้นจังไดอันเรามาคิดเบิ่งอยู่ก็ซื้อไว้แด่อยู่ดอกอันดอกห้าสามก็ได้อยู่อันดอก
อืม
แกก็ว่าจังได๋กับแก่น้อยว่า อันตัวน้อยๆก็บอกได้เด้อว่าซั่นละว่าจั่งซี้ล่ะเราฮ้องบอก
กับแก่บอก
บัดนี้ฮ้องตัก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 เชิงหัวบ่เอ้าเตือนขึ้นมาบ่มีกับแก่ว่าซั่นอันคือว่าจังซั่นว่าซั่นแสดงว่ามันข่อยฝันตัวว่าซั่นแกว่า
อืม <laughs>
เสียบนอนไปแล้วรถไปว่าแต่งขันหามาสามขันว่าซั่นขันหาสามขันแต่งก็แต่งบ่ครบว่าซั่นบัดนี้แต่งมาสองขันว่าซั่นแกว่าบ่เห็นคนลอตเตอรี่
อืม
<laughs> บ่ได้เปิดตัว
ทำไม
อืมเอ้นั่นล่ะว่ามาขายลอตเตอรี่นั่นล่ะ
อืม
นั่นล่ะเฮาก็ลองเบิ่งมื้อโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับผม
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายปู่ก็บ่เปลี่ยนแปลงโตเก่า
อืม อืม
เอาได้ก็ได้นำปู่แล้วบ่ได้ก็บ่ได้ย้อนปู่นี่ล่ะ <laughs> อาศัยปู่ล่ะแม่นบ่
<laughs> ครับผม
อาศัยบุญบารมีปู่นั่นล่ะสู่ผู้สู่คนให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน
อืม อืม
ให้ได้กินได้ทานนำมันดอกบอกปู่อยู่อันหันจากแล้ววัดป่าโนนจำปาเพิ่นก็ขาดหลายอย่างเนาะหลังคาปู่ย่าก็บ่ทันมีจังซี่นะก็ให้โชคให้หมานตัวหนังก็สิจัดให้อยู่แหม
อืม ครับ
หนังจัดวันที่เท่าไหร่ก็ค่ะ
อืม
หนังจัดวันที่สิบสาม
สิบสามค่ะท่านผู้ชม
สิบสามว่าซั่นปู่ว่า
ครับผม
เอาวันที่สิบสามเด้อเอาวันที่สิบสามเด้อเพิ่นลำไรอะ
เออ
ปู่เฒ่า ปู่ตาเพิ่นก็ยังเว้าใส่อยู่เด้เพิ่นก็ยังบอกว่าโอ้ยเฒ่าแล้วเพิ่นหลงมือหลงเว้นแม่นว่า <laughs> แต่ว่าตัวเพิ่นบอกเพิ่นว่าห้าสองสาม
อืม ครับผม
ห้าเจ็ดจังซี่ล่ะ
อืม
เฮาก็ว่าตามปู่นี่ล่ะเนาะ
ครับผมเพิ่นให้จังซั่นก็จังซั่นแล้วเนาะ
อืม ก็เลยบ่ได้ซื้อตัวใหม่ได้ก็เอาเลขนำปู่ล่ะได้ก็ได้บ่ได้ก็จำเป็นล่ะก็เลยว่าจังซี่หันซื้อแล้วมันใหญ่หลายเนาะมันก็บ่มีเงินสิซื้อได้ผู้ซื้อก็ได้ เขาก็มีแต่ว่าอยากให้ปู่เน้นให้จังซี่นะแต่เก่ามื้อสิออกนี่ปู่เราเน้นถือเลข งวดก่อนเราก็ยังว่าเอาหนึ่งเก้ากับเก้าสามเด้อแล้วว่า
ครับผม
งวดนี้คือสิมั่นใจค่าแค่ห้าเจ็ด
อืม
<laughs> โอ้ยเจ็ดห้าเจ็ดห้าอย่าง
เจ็ดห้าครับเจ็ดห้า
เจ็ดห้าอีหลีเด้อปู่เอ้ยแม่นจังได๋ก็กลับคือเก่าล่ะก็เลขตัวเดียวกันนั่นล่ะเจ็ดห้าห้าเจ็ดเพราะว่าเฮาซื้อเลขเฮาก็ต้องกลับไว้นำแด่เนาะกันทุนนำนั่นล่ะ
กลับไปอยู่แล้วล่ะเนาะเก็บไว้เยอะ อืม ครับผม
นั่นล่ะก็ นี่ล่ะมีมีตัวนี้ล่ะที่ปู่บอกโค้งสุดท้ายคันใดก็คือได้นำกันหมดนั่นล่ะ
ครับผม
ผู้ใดได้ยินได้ฟังก็ลองเสี่ยงเบิ่ง
<laughs> อื
<laughs> ผู้ละเล็กละหน่อยไปผู้ละใบสองใบไปเนาะ
ม ครับผม
บ่ทันเตรียมดอกเจ็ดห้าห้าเจ็ดลอตเตอรี่ยังยังอยู่
<laughs> อืม
ฟ้าวไปซื้อรวด <laughs> เออ
ป้าไปหารถเจ๊ผู้ใดอยู่ อยู่ใกล้แผงจวดเลย
เออจวดจาดรวด
เอ่อจวดรวดอ่างานเนี่ย
<laughs> อืมลองเสี่ยงเบิ่งเนาะเสี่ยงโชคเบิ่งเสี่ยงโชคใส่สงกรานต์
โค้งสุดท้ายโค้ง ครับผม
อืมเพิ่นก็บอกจังซี่เฮาก็ว่ามาจังซี่ล่ะ
อืม
ก็บ่ได้ซื้อตัวอื่น
ครับผมเอาตามนั้นเนาะครับเนาะ
เอาให้โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆเด้อสู่ผู้สู่
ครับผม
ที่แน่ๆค่ะว่านะของบ้านของ
คน อืม
ห้าสองสามเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
เนาะครับเนาะเอาตามนั้นครับ
นี่ล่ะตาม
เอา โค้งสุดท้ายมาเมื่อคืนนี้ก็ขออะไรแต่ตัวเก่าเพิ่นว่า
เลขปู่ก็มีเท่านี้ล่ะ อืม
หยิบขึ้นมา
ผมว่าจังซี่นะเสี่ยงเสี่ยงสองเที่ยก็จิจับได้เจ็ดห้าสองเที่ยวันนี้แหม
อืม
เอามันก็สิแม่นตัวเฮ็ดซื้อง่ายอันดอกให้ตัวเดียว
เอา
ถือขายสองตัวบ่เป็นหยังดอก อืม
เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค
อืม อืมเป็นแนวทาง
เสี่ยงลาภ